คนที่หาเงินเก่งรู้ดีว่า วิกฤตคือโอกาส จะเอาวิกฤตนี้แหละ มันคือโอกาสของฉันที่ฉันจะทำเงิน make money โอเคป่ะ ฉันจะไม่ยอมให้แบบ ฉันตกอยู่ในเบื้องล่างของ สถานการณ์นี้ ฉันจะลุกขึ้นมา ขอบคุณสถานการณ์ที่มันบีบคั้นคุณนะ ไม่มีสถานการณ์นี้คุณแม่ง ไม่ทะเยอทะยาน ไม่ speed นะ บอกตรงๆดังนั้นจงออกไป จากสถานการณ์ที่มันอึดอัดซะ แล้วจำพลังงานนี้ที่เขาเหยียบย่ำเราเป็นบทเรียนเมย์เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกคนรวยหรือลูกคุณหนู บางคนลูกคุณหนู เจอทำร้ายจิตใจ ลูกคุณหนูจะทำงานเป็นเหรอ เลี้ยงมาอย่างกับไข่ในหิน ทำงานได้เหรอ กูสู้เลยนะ โอเคป่ะตลอดเวลามีแต่คนประเคนให้ลูกคุณหนูจะทำได้เหรอ เดี๋ยวคอยดู หรือบางคนเราเป็นลูกคนจนเนาะ คือแบบ จะไปสักกี่นานอยู่กรุงเทพอะ ไปหาเงินหาทองอะแล้วได้คืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราต้องไม่ยอมกับเรื่องแบบเนี้ย เอามันมาเป็นพลังอะทุกอย่างมันที่มันบีบบังคับเรามันคือเรื่องดีนะLADYMAYบอกเลย แต่จำไว้อย่างหนึ่งอย่าทนอยู่ กับเรื่องนี้ด้วย นี่ถึงทำให้LADYMAYไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะเรารู้ว่า เมื่อไหร่ที่เราออกจาก comfort zone แล้วเราไปแบบพื้นที่ใหม่ บางทีมันมีการบีบอัดบ้าง บางทีมันก็ทำสถานการณ์ไม่โอเคบ้าง แต่เราแม่งโตขึ้น เราแม่งสุดยอดขึ้น อย่ากลัวนะ สถานการณ์แบบนี้อย่ากลัว เราผ่านไปได้แน่นอน